ก็วันนี้นะครับ ทาง มูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมสังคมนะครับโดยตัวผมเนี่ยเป็นที่ปรึกษามูลนิธิก็ได้นำ คุณลักษณ์นะครับมาแจ้งความดำเนินคดีกับ ผู้ที่กระทำความผิดนะครับ มี3ข้อหาที่จะแจ้งนะครับก็คือ1ข้อหาฉ้อโกงครับ ในเรื่องที่คุณลักษณ์เป็นผู้เสียหายนะครับในเรื่องของ โดนหลอกนะครับให้ซื้อวุฒิการศึกษาโดยที่ก็ไม่ได้วุฒินะครับ กับข้อหาที่2นะครับเป็นข้อหาของในเรื่องของ มูลนิธิของประธานสาวเนี่ยนะครับไปปลอมลายเซ็นของ คุณลักษณ์นะครับเพื่อจัดตั้งมูลนิธินะฮะ ตรงนี้ในเรื่องของการปลอมลายเซ็นนะครับก็เป็นเรื่องของปลอมเอกสารนะครับตามมาตรา264นะครับประมวลกฎหมายอาญานะครับอันนี้คือข้อหาที่2ละข้อหาที่3ก็คือในเรื่องของพระราชบัญญัตินะครับว่าด้วยการกระทำความผิดนะครับเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับปี 2560 นะครับมาตรา 14 วงเล็บ 1 นะครับในเรื่องของ นำเข้านะครับ ข้อมูลที่ปลอมบางส่วนหรือทั้งหมดหรือเป็นเท็จนะครับเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับตรงนี้วันนี้จะแจ้งให้ครบนะครับ3ข้อหาซึ่งถือว่าเป็นข้อหาที่หนักทั้งสิ้นนะครับคือตรงนี้ครับด้วยความเสียหายเนี่ย ภูมิลำเนานะครับเขตอำนาจนะครับของการดำเนินคดีคือคุณลักษณ์มีภูมิลำเนาอยู่ที่นี่นะครับ อยู่ที่สกลนครนะครับ ก็เดี๋ยว ตรงนี้ก็มาดูรายละเอียดอีกทีนะครับในเรื่องของ ถ้าเข้านะครับรายละเอียดเข้าก็คือจะแจ้งกองปราบปรามนะครับเพื่อให้สืบสวนสอบสวนในเรื่องของการซื้อขายวุฒินะครับ
รักอยากให้มองเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เป็นเรื่องของคำว่าเพื่อนนะคะอยากให้มองเรื่องนี้เป็นเรื่องของความเสียหายระดับชาตินะคะเรื่องการซื้อขายวุฒิเอ่ยเรื่องการ ซื้อขายบัตรเข้ารัฐสภาเอ่ยอย่างเงี้ยค่ะอยากให้มองข้ามตรงคำว่าเพื่อนออกไปดีกว่าค่ะให้มองเรื่องที่มันใหญ่กว่านี้ค่ะ
การซื้อขายตำแหน่งนะครับก็คงเรื่องนี้นะครับก็คงจะต้องเข้าสู่ระบบนะครับตรงนี้เดี๋ยวทาง ทีมกฎหมายก็จะดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับว่าสามารถที่จะอยู่ในเขตอำนาจของหน่วยงานไหนนะครับในเรื่องของการซื้อขายตำแหน่งทางการเมืองนะครับไม่ว่าจะเรื่องของหน่วยงานที่ว่า ต้องดำเนินการร้องเรียนกับ สำนักนายกรัฐมนตรีรัฐสภานะครับเพราะตัวนี้ถือว่าเสียหายนะครับในการที่ว่า ประธานสาวเนี่ยไปแอบอ้างนะครับในเรื่องของการซื้อขายตำแหน่งทางการเมืองนะครับ แอบอ้างเบื้องสูงนี่ก็คือเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าสถาบันเป็นเรื่อง ที่สูงนะครับ ผู้ใดมาแอบอ้างเนี่ยมันก็ถือว่าผิด นะครับถือว่าสถาบันนะครับเป็นที่เคารพสักการะ เทิดทูนของคนไทยนะครับก็ตรงนี้นะครับในเรื่องของ ประเด็นในเรื่องของ คุณลักษณ์นะฮะหรือคุณปุ๊กกี้เนี่ยผมอยากให้ประชาชนนะครับมองในเรื่องความเสียหายของชาตินะครับเพราะเรื่องของการซื้อขายวุฒิการศึกษานะครับถือว่าเป็นภัยกัดกร่อนนะครับการศึกษาของชาตินะครับถ้าซื้อขายกันง่ายและปล่อยปละละเลยนะครับ มันจะทำให้บุคลากรทางการศึกษานะครับไม่ว่าลูกหลานเรานะครับต่อไปก็คงไม่ต้องเรียนหนังสือ หาซื้อง่ายไม่ว่ามัธยมหรือมหาวิทยาลัยนะฮะก็ตรงนี้ บุคลากรของชาติก็จะไม่มีคุณภาพนะครับ หรือในเรื่องของการซื้อขาย ตำแหน่งคณะทำงานทางการเมืองนะครับ เมื่อซื้อขายกันได้นะครับคนที่มีความสามารถที่จะเข้ามาทำงานรับใช้ชาติจริงก็ถือว่า ไปตัดโอกาสเขาชาติบ้านเมืองเราก็จะพัฒนาให้ไวขึ้น กลายเป็นว่าต้องล้าหลังนะครับ